กรณีศึกษาจากคดีโจรปล้นธนาคาร นานมาแล้ว มีกลุ่มโจรเข้าปล้นธนาคารของรัฐแห่งหนึ่งในเมือง หัวหน้าโจรตะโกนคำแรกเมื่อชักปืนออกมาว่า ทุกคนอย่าขยับ เงินพวกนี้เป็นของรัฐ แต่ชีวิตเป็นของคุณ ทุกคนนอนอย่างสงบบนพื้น จงอย่าเสี่ยงชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องเงินของรัฐ และนี่คือเทคนิคการเปลี่ยนแนวคิด การบิดเบือนความจริงเพียงเล็กน้อย ย่อมทำให้ความคิดของคนเราเปลี่ยนไปไกลได้แล้ว เวลาผ่านไปสักพัก ผู้หญิงคนหนึ่งทำท่าจะกรีดร้องด้วยความกลัว ทันใดนั้น โจรตะโกนใส่ผู้หญิงว่า อย่าหวาดกลัวพวกเราไปเลย เรามีวัฒนธรรม เรามาปล้นธนาคาร ไม่ได้จะมาทำร้ายคุณ ซึ่งแสดงถึงการเป็นมืออาชีพ ตั้งมั่นในเป้าหมายอย่างเดียวโดยไม่หลงทางไปกับสิ่งยั่วยุใดๆ การปล้นธนาคารประสบความสำเร็จด้วยดี เมื่อกลุ่มโจรกลับถึงฐานลับ โจรวัยรุ่นที่จบการศึกษาระดับปริญญาโท เอ็ม บี เอ บอกกับรุ่นพี่โจรว่า เรามานับเงินกันดีกว่า ว่าได้มาเท่าไร แต่รุ่นพี่โจรที่จบเพียงชั้นประถมกล่าวว่า นายช่างโง่เขลานัก เงินตั้งเยอะแยะ จะมาเสียเวลานั่งนับกันทำไม จงพักผ่อนออมแรง แล้วรอจนถึงคืนนี้ เดี๋ยวนักข่าวในทีวีจะบอกกับพวกเราเองว่า เราได้เงินมาเท่าไร แสดงให้เห็นว่าประสบการณ์จากหัวหน้า ช่างมีค่ากว่าใบปริญญามากมายนัก ย้อนกลับมายังธนาคารที่เกิดเหตุ หลังจากผ่านเหตุการณ์อันเลวร้าย รองผู้จัดการจะโทรแจ้งตำรวจ แต่ผู้จัดการธนาคารกลับค้านว่า เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ โจรเอาเงินไปเท่าไหร่ เรามานับกันก่อน แล้วบอกกับตำรวจว่า พวกโจรกลุ่มนั้น ได้ปล้นเอาเงินไปมากกว่าความเป็นจริง ดังคำกล่าวที่ว่า กินตามน้ำ ทุกคนในธนาคารรับรู้ตรงกันว่า ต้องจัดการเรื่องราวอย่างไรต่อจากนี้ ผู้จัดการเปรยขึ้นมาอย่างอารมณ์ดีว่า นั่นสิ จริงๆแล้วถ้ามีโจรมาปล้นธนาคารทุกเดือนก็ดีสินะ เพราะนี่คือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส จนวันถัดมา ผู้ประกาศข่าวทุกช่องต่างออกข่าวตรงกันว่า มีกลุ่มโจรเข้าปล้นธนาคารของรัฐแห่งหนึ่ง ได้เงินไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยล้านเหรียญ ทว่าโจรทุกคนช่วยกันนับแล้วนับอีก ไม่ว่าจะนับกี่รอบ ก็นับได้แค่ ยี่สิบ ล้านเหรียญเท่านั้น หัวหน้าโจรรู้สึกโกรธมากก็กล่าวไปว่า เราเสี่ยงตายและปล้นธนาคารออกมาได้แค่ ยี่สิบ ล้านเหรียญ แต่เจ้าผู้จัดการธนาคารมันหัวไวนิดเดียว มันซ้อนกลปล้นเงินต่อจากเราได้ถึง แปดสิบ ล้านเหรียญ ที่กล่าวกันว่า ความรู้มีค่ามากกว่าทองคำ เป็นแบบนี้นี่เอง ผู้จัดการธนาคารยิ้มแย้มอย่างเริงร่า เพราะว่าอยู่ดีๆ เขาก็มีเงินเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบ ล้านเหรียญ จากการที่มีโจรมาปล้นธนาคาร คิดไม่ถึงจริงๆว่า คนคดโกงในองค์กร ช่างร้ายกาจกว่าโจรภายนอกที่เข้ามาปล้นธนาคารยิ่งนัก หนึ่งเดือนให้หลัง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สนธิกำลังเข้าจับกุมแก๊งโจรปล้นธนาคารได้สำเร็จ โดยหัวหน้าแก๊งให้การรับสารภาพว่า ตนและพวกพ้องสามารถนำเงินหลบหนีไปได้เพียง ยี่สิบ ล้านเหรียญเท่านั้น การสอบสวนจึงขยายผลต่อไป จนกระทั่งพบเบาะแสที่เชื่อมโยงไปถึงกลุ่มผู้จัดการธนาคาร ซึ่งมีพฤติกรรมยักยอกเงินอีก แปดสิบ ล้านเหรียญ สุดท้ายพวกเขาทั้งหมดก็ถูกจับกุมในเวลาต่อมา นี่คือบทสรุปของเรื่องราว ที่สะท้อนความจริงของโลกอันเรียบง่ายว่า ไม่ว่าใครจะกระทำสิ่งใดไว้ ผลแห่งกรรมนั้นย่อมย้อนคืนมาตอบสนองเสมอ ทำความดี ผลดีย่อมกลับคืน ทำความชั่ว ผลชั่วย่อมติดตาม ไม่มีใครสามารถหลีกหนีผลแห่งการกระทำของตนเองไปได้ ขอขอบคุณเรื่องสั้นดีๆ จากผู้เขียนนามปากกา ตะเกียงส่องแสง ถ้าชอบเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ